สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ สองพี่น้องพามาบุกสวนกล้วยคือเก่านะคะ มาเก็บหัวปลี มื้อนี้หัวปลีใหญ่ๆ นะคะ สิเอาไปแกงใส่ไก่นะคะ ได้มาสองหัว สองพี่น้องกะคือเก่าอะค่ะ ก็เก็บผักขาหรือว่าผักชะอมบ้านเรานั่นล่ะนะคะ เอาไปใส่นำนะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อยนะคะ ผักชะอมบ้านเฮานี่ ผักขาบ้านเฮานี่แฮ่งหนีบ แฮ่งตัด แฮ่งเก็บดุ แฮ่งแตกนะคะ แต่ว่าของเฮาก็หัวที่ปลูกเนาะ ในสวน ในสวนเฮามีทุกอย่างล่ะค่ะ แต่ว่ามันบ่ทันใหญ่นะคะ มันมีนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ก็เก็บไปใส่นำกันนะคะ เพิ่นว่าตอนซื้อมาใหม่ๆ ชะอมไร้หนามว่าซั้น จักไร้หนามหรือจั่งใด ก็มีอยู่เดะล่ะค่ะหนามนะคะ พริกนะคะ พริกเฮาก็มีนะคะ แต่ว่าหน่วยแดงน่ะเพิ่งเก็บไปมื้อวานนี้นะคะ มื้อนี้มีแต่หน่วยเขียว บ่เป็นหยังค่ะ ก็เอาไปผสมกันเนาะ เวลาตำค่ะ แล้วก็สิมีหลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าคันหน่วยแดงๆ เฮาก็เก็บไปตากแหน่นะคะ แล้วก็สิมีใบผักอีตู่หรือใบแมงลักนะคะ เก็บไปนำ ไปใส่หอมๆ นะคะ แกงลาวๆ พี่น้อง แกงใส่ปลาร้านี่ล่ะค่ะ ปลาร้าหอมๆ นะคะ อันนี้ก็สิเอาไป อันนี้ก็ถ้าเราตัดไปบ่อยๆ มันก็สิแตกขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เราก็เก็บใบมะกรูดอยู่หลังตึกนะคะ ตึกที่ทำงานนะคะ ปลูกเองนะคะ ต้นบักใหญ่ค่ะ ให้เอื้อยขึ้นไปเก็บนะคะ ได้แล้วนะคะ มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างนะคะ นี่ก็เตรียมพร้อมในการผัดแล้วค่ะ เอื้อยเป็นคนผัดคือเก่านะคะ ผัดพริกแกงที่เราตำไว้แล้วนะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อิหยังก็ว่าไปนะคะ ใส่ลงไปคั่วผัดไปกับน้ำมันให้มันหอมๆ ค่ะ พอหอมได้ที่แล้วเราก็เอา อันนี้มีทั้งหมูทั้งไก่นะคะ เพราะว่ามันเหลืออย่างละนิดละหน่อยเนาะ ทำกับข้าวแล้วมันก็เหลือ ก็ผัดลงไปค่ะ ผัดลงไปให้มันหอมๆ นะคะ เครื่องปรุงเราก็มีนะคะ ผงชูรส รสดี น้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะ ขาดบ่ได้เลยคือปลาร้านัวๆ นะคะ เพราะว่าเราแกงแบบลาวๆ นะคะ อันนี้ก็ผัด ผัดไปค่ะ หอมนะคะ เพราะว่าผัดอยู่ในออฟฟิศเนาะ หมู่เพิ่นก็อยากกินนำละบัดทีนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่หัวปลีที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ หัวปลีนี่ขาว เพราะว่าเราไปแช่น้ำเกลือ หรือว่ามีน้ำส้มสายชู หรือว่าน้ำมะนาวนะคะ เอาไปแช่ไว้ก่อน มันก็สิขาวจั่งซี้ค่ะ มันสิเป็นตาแซ่บเนาะ ตาแซ่บคักค่ะ ผัดไปจักหน่อยให้มันยุบโตนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ เอาให้กระทะมันเดือดนะคะ ให้มันยุบ ให้มันอ่อนโตจักหน่อยนะคะ อันนี้ก็ใส่บักเขือเทศลงไปนำนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็คันมีบักขามเปียกก็ใส่ลงไปนำ บักขามเปียกเฮาบ้านเฮาอะค่ะ อันนี้ก็ผักนะคะ ที่เฮาไปเก็บมา ผักชะอมนะคะ ใบแมงลักค่ะ ต้นหอม ผักชี เฮาอยากใส่ผักหยังใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่ากินค่ะ พี่น้อง มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ มื้อนี้นะคะ เมนูมื้อนี้เรียบร้อยค่ะ